วันนี้ผมมีโอกาส ได้มาเจอน้องที่เข้าประกวด
น้องลูกนัดน้องลูกนัด
ลูกนัด
อ่า
แต่หน้าตาหนูไม่ใช่ลูกนัดเลย
<laughs> ลูกอะไร
ลูกกระลิงปิง
<laughs>
หน้าตามันชื่อลูกนัดแต่หน้าตามันเหมือนลูกกระลิงปิงเลย ลูกนัดเนี่ยเคยเข้าประกวดในเจน
ใช่ The Real Next Gen ผู้ประกาศข่าว
ตำแหน่ง ผู้ประกาศข่าววันนี้
อืม
มันมีข่าวให้ลูกนัดประกาศ
อ่า
คือมันเป็นแบบนี้มันมีทนายคนหนึ่งหิวแสง
อ่า อืม
วันๆไม่ทำอะไรออกแต่โหนกระแส ออกแต่ของมีมิติ ขนาดเขามีคดีเนี่ยพอรู้ว่าโหนกระแสหรือรายการทีวีดังๆโทรมาเนี่ยเขาจะแคนเซิลศาล
อืม
ไม่ว่าฟาร์มให้กับลูกฟาร์มเขาจะมาออกรายการ
อืม
ลูกนัด ประกาศ
ค่ะ
เหมือนว่าเล่าข่าวทนายคนนี้ให้ฟังหน่อย
ได้ ได้
ว่ามันเลวมันชั่วไงลูกนัดประกาศเต็มที่เลย
หนูจะได้อะไรบ้าง
บอกก่อนนะถ้าเกิดไม่ได้เรื่อง
อืม
ผม สนิทกับคุณลุงนะ
อ่า
คุณลุงคือเจ้านายคุณนะ ผมสามารถบอกพี่ลุงเฮ้ยไม่ผ่านเว้ยพี่
อืมพี่หนูขอโทษพี่หนูขอโทษ
นัดไม่ต้องขอโทษ คนแบบนี้ขอโทษไปแค่นั้น
อ่า
ไม่มีสามัญและสำนึก อ้าวเราไปดูนะครับว่าน้องเขาเก่งเรื่องการประกาศข่าวแต่เราให้ประกาศข่าวเกี่ยวกับทนายไพศาลครับเอาเริ่มครับ
คุณผู้ชมคะตอนนี้เราอยู่กับทนายไพศาลเรืองฤทธิ์ซึ่งทนายคนนี้เขาบอกว่าชื่อเสียงเนี่ยคือมีเล็กน้อยแต่ว่าเขาเนี่ยพยายามหาแสงให้กับตัวเองจนขนาดนี้เนี่ยถือได้ว่าโด่งดังแล้วก็พยายามที่จะเอาตัวเองเนี่ยออกรายการทีวีหลากหลายรายการแล้วที่สำคัญได้ข่าวมาจากเพื่อนของเขาที่แบบว่าผิวดำๆหน่อยเขาบอกว่าทนายคนนี้เนี่ยนอกจากจะหิวแสงแล้วงานการนี้ไม่ค่อยทำไม่ว่าจะเป็นคดีใหญ่เข้าศาลอาญานี่ไม่รับผิดชอบถ้ารายการทีวีโทรเข้ามาปุ๊บจะต้องไปรายการทีวีก่อนวันนี้เราอยู่กับเจ้าตัวแล้วจริงไหมคะทนาย
จริงครับ
ค่ะ เถียงหน่อยมีอะไรอยากจะแบบว่าอธิบายไหมว่าทำไมเราถึงต้องหิวแสงต้องหาแสงให้ตัวเองก่อน
คือในวัน multiverse โลกล่าเนี่ยนะครับ
ค่ะ
อยากจะพูดว่า ความสามารถของทนายเนี่ยที่ดูมาทั้งประเทศเนี่ยดูแล้วว่าเขายังไม่ได้ใช้ความสามารถทาง
อืม
character
ค่ะ
ทนายไพศาลเนี่ยนะครับเวลาที่จะออกไปรายการเนี่ยน้ำเสียงก็จะเปลี่ยน
อืม ยังไงน้ำเสียง
ถ้ามีไมค์มานี่จะเปลี่ยนเลยนะครับ
อันนี้คือเสียงปกติยัง
เป็นเสียงปกติฮะ
อะค่ะ
ถ้ามีไมค์มาจะเป็นเสียงว่าเฮ้ยน้องเป็นยังไงวะอะไรอย่างนี้ครับ ประมาณนี้ครับ
ถ้าเจอผีเสียงยังไง
ผู้ใหญ่มาไหม ผู้ใหญ่มายัง
ถ้าเจอผีก็เฮ้ยอะไรก็ได้อะไรอย่างนี้
อืม
ครับยังไงต่อฮะ
ค่ะแล้วทีนี้ที่เขาบอกว่าเราหิวแสงนี่เรายอมรับไหม
เฮ้ยเหม็นตุแล้ว
เราขึ้นชื่อว่าเป็นทนายตะกายดาวครับ
จากกายดาวอืม
เขาเรียกว่าทนายตะกายดาวครับ
ค่ะทุกวันนี้ยังว่าความให้กับชาวบ้านอยู่ไหม
ก็มีเงินก็มา
ต้องใช้เงินเท่านั้น
ก็มีเงินก็เต็มที่อยู่แล้ว
ค่ะเงินกับชื่อเสียงเลือกอะไร
ทั้งเงินทั้งชื่อเสียงแหละ
ประมาณนี้ค่ะคุณผู้ชม
ยังไม่ใช่ประมาณนี้มียิ่งกว่านี้
ยังไงคะ
ที่ไหนมีไมค์ ที่ไหนมีข่าวที่ไหนมีรายการดัง ไพศาลยินดีครับ
เดี๋ยวมีอีกข่าวหนึ่งได้ข่าวว่าแตกหักกับเพื่อน อันนี้เรื่องจริงหรือเปล่า
โอ้โหแตกมานานแล้ว
แตกมานานแล้วแล้วทำไมยังร่วมงานด้วยกันอยู่
คืออย่างนี้เพื่อนเนี่ยมันยังไม่ดังอะ ให้พูดชื่อเพื่อนไหม
ได้
ไอ้ปลา
ยังไม่ค่อยดัง
ไอ้เด็กข้างกับลิงปิงอะ
ถือว่าตอนนี้ยังไม่ดังเราเนี่ยเป็นคนชุบเลี้ยงเข้ามา
ปลูกปั้น เด็กเมื่อน้ำมันน้อยนี่เอง
บอกกับเขาหน่อย
อยากจะบอกว่า กูฝากบอกมึงนะไอ้หมอปลาถ้ามึงไม่ได้กูนะมึงไม่มีทุกวันนี้หรอก สิ่งที่กูสอนไปอ่ะเอาไปทำให้ได้ถ้าจะยืนอยู่ในวงการนานๆเจอไมค์ทำตัวให้มันดีรองเท้าอ่ะเปลี่ยน ใส่แคชชูบ้างมึงอ่ะ
ค่ะประมาณนี้เดี๋ยวเราไปช่วยคนกันต่อ
ยัง
ยัง
มียิ่งกว่านี้ความชั่วของมันมียิ่งกว่านี้
เล่าความเชื่อหมอปลา
บอกสังคมว่าไม่กินเหล้าสูบบุหรี่อยากรู้ความจริงไหม
อยากรู้
ที่มันอ้วกในรายการอ่ะ
เป็นเพราะ
ไม่ใช่เจอผี
แต่
เมาค้าง ไม่ได้นอนแดกเหล้า
แล้วไปด้วยกันหรือเปล่า
นัดถ่ายเที่ยง มาเที่ยงคืน มันบอกผีมากลางคืน ทุกอย่างที่ทำสอนมาหมดปลุกปั้นเลี้ยงดูตอนหลังเนี่ยเอาไอ้นัท ฟักทองเน่าอ่ะตลาดสี่มุมเมืองอ่ะเอามา แล้วเสร็จแล้วเนี่ย เอาทนายโรส จะเอามาล้มไพศาล ทำไม่ได้
ทำไม่ได้
ไพศาลล่อโรสไปแล้ว
เพราะว่าไพศาลนี่มีแสงอยู่ในตัวอยู่แล้ว
ล่อน้องแล้ว <laughs> ที่อยู่ได้ทุกวันนี้ เพราะว่าพี่ฟ้ากับไพศาลคอยปลุกปั้นประคองทำให้น้องค่อยๆเดินเติบโต
มา หมอปลามาชี้แจงหน่อยว่าจริงหรือเปล่าเพื่อนคนนี้เขาบอกว่าเขาปลูกปั้นเรามา
มึงพูดกับกูดีๆนะ
เอางี้ดีกว่า
มึงพูดดีๆกูเป็นใคร
ลูกนัท
ค่ะ
เป็นพิธีกรขาวเนี่ยสิ่งที่ไพศาลบอกกับสังคมเนี่ยลูกนัท น้ำเสียงเนี่ยมีความเชื่อถือได้ไหมเอาตรงๆเลยลูกพูดตรงๆเลย
พี่พูดเชื่อถือได้ไหม
ก็เชื่อได้ระดับหนึ่ง
เฮ้ยเอาตรงๆเลยกี่เปอร์เซ็นต์
20
ไม่แปลกว่าทำไมน้องๆถึงตกรอบเพราะขนาดทนายไพศาลตอแหลขนาดนี้น้องยังบอกว่าพูดความจริง20นี่แหละเหตุผลที่หนูตกรอบ
อ๋อต้องขอโทษ
แต่น้องเขาเก่งนะเขาแบบเหมือนเป๊ะเลยอะ
อะไรเพราะเขาเป็นผู้ประกาศข่าว
อ๋อมีหน้าเก่งมากเลยอะ
ทีนี้พูดได้ไหมว่าประกาศข่าวว่ามีทนายคนหนึ่งไปตามเมียปรากฏว่าเมียไปบวชชีพราหมณ์จังหวะนั้น เจ้าอาวาสเห็นมีการชกกับทนายฟาร์มเพื่อแย่งผู้หญิงคนหนึ่งเอาประกาศขายฟังหน่อยกูไม่ได้ว่ามึงเพื่อน
อันนี้พูดถึงเฉย
ล่าสุดคุณผู้ชมคะมีข่าวเด็ดเข้ามาด่วนเลยอันนี้เริ่มยัง <laughs> อันนี้ พี่ป้องนี่ใหม่ล่าสุดนะคะคุณผู้ชมมีข่าวเด็ดรายงานเข้ามาถึงทนายชื่อดังที่หิวแสงล่าสุดบอกว่า เป็นยังไงนะคะหมอปลาเมียมีกิ๊กใช่ไหมคะ
ใช่
แล้วก็ไปบวชหนีไปบวช
ปฏิบัติธรรมใช่
หนีไปปฏิบัติธรรมซึ่งทนายคนนั้นเนี่ยเขาไม่ได้มีการง้อเมียแต่อย่างใดก็ปล่อยเมียไป
ใช่
ไปชกกับเจ้าอาวาส
ไปชกกับเจ้าอาวาส
ไปถึงต่อยกันที่วัดเลยค่ะ
เพราะเชื่อว่ามันน่าจะไปอะไรกับ
มีกันเพราะเมื่อไหร่ก็
เจ้าอาวาสหรือเปล่า
ทำไมรู้ดีจังเลยคะเนี่ย
ขอไปวัด
เพื่อนบอก
แต่เดี๋ยวแก้ข่าวก่อนเมื่อกี้บอกล่อทนายรถไปแล้วเนี่ยมันยังไงกัน
ค่ะ
คือหมายถึงว่าล่อหลอกให้น้องมาถ่ายรายการแทน
อ๋อชอบน้องชอบน้อง
ถามก่อนดิพี่
อะไร
ถึงหนูอาจจะไม่มีผัวถึงหนูจะหาผัวแต่หนูก็เลือก
อ่า เออเลือกด้วยอันนี้ไม่หล่อนะทนายอย่าเพิ่งโมโหเขาก็หล่อนะ
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวก่อนกูหม
เสียเลย
ดอนาคตเลย มันพูดคำนี้กูไปเลยคืออย่างนี้ รถ
หนูขอสั่งบีบงานก่อนนะ
ค่ะ
พี่อะอยากให้น้องอะ ทำให้ได้เหมือนพี่
ไงอะ
ถ้าน้องอยากได้อะไร อยากเป็นอะไรที่เป็นเหมือนพี่
อืม
โทร4 ทุ่มโทรได้
อุ้ย
แต่ถ้าสะดวก5 ทุ่มมาหาได้
อืม
อุ้ยตาย
วันนั้น4 ทุ่มครึ่งก็โทรหาเรา
อืม
ใช่เหรอ
มึงที่ทุกงานกูจะกำลังเข้าเรื่อง
เออ
โทรหาผมก็โทรเนี่ย4 ทุ่มผมก็โทร
อ่า
การสอนของพี่เนี่ย
อ่า
ช่วงกลางคืนเนี่ยจะเป็นเวลาที่ดีที่สุด มันจะเย็น
จะเย็น
สบาย
อ๋อ นี่เรื่องบรรยากาศ
โล่ง
perfect
หวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบ
อุ้ยดีมาก perfect
แต่หนูชอบคนหน้าตาดีพี่
อย่างเช่น
หนูสมัยนี้เขาไม่ได้ดูที่หน้าตา
ดูที่อะไร
เออ
แล้วก็ดูตัวพี่อะนะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย ไม่
ดูตัวพี่อะนะ
มีเงินเขาจะบอกมีเงินมีเงิน
พลัง
มีเงิน
ไม่
พลังหรืออะไร
มีพุง
เล็กๆสั้นๆไม่ชอบอะพี่
จริงๆจริงๆพี่ไม่ได้
อุ้ย แต่เขาขยันซอย
คือ
ไม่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 เดี๋ยว
ไปไหนแล้วเนี่ย
เดี๋ยวผมพูดถึงทนายสองคนนี้ก่อน
ค่ะ
ตอนนี้ทนายโรสก็เป็นอีกคนหนึ่งที่เข้ามาช่วยพวกเรา
ใช่ค่ะ
แต่ตอนนี้ทนายโรส พฤติกรรมก็คือยังโทรศัพท์ไปแล้วก็รับง่าย เหมือนเพื่อนผมก่อนหน้านี้ตอนที่ยังไม่ดังโทร
อ๋อ เขาใส่ใจทุกคน
ใส่ใจทุกคนโทรปั๊บลุบปั๊บรับปุ๊บโทรปั๊บรับปุ๊บ
อ่า ห่วงใยประชาชน
ปัจจุบัน
เพื่อนผม
โทรไปปั๊บ
บล็อก
ข้ามวัน
เผลอๆอีกอาทิตย์หนึ่งโทรกลับมา
แต่
แล้วโรสจะมีนิสัยเสียแบบนี้ไหม
ไม่มีพี่โรสอะเป็นคนรักพี่รักน้องโทรมาปุ๊บรับปั๊บจะแบบมาโอ้โหโทรไปอีกวันโทรมาไม่มีพี่นิสัยอย่างนั้นอะมันทุเรศ
ไม่มีไม่มีแน่นอน รับปั๊บทันทีทันทีโทรเมื่อไหร่รับทันทีทันที
โอ้ทุเรศ
มันไม่ใช่ใช่ไหมเออ ไม่ใช่ไม่ใช่แน่นอน
แล้วทนาย รถ ถ้ามีคนติดต่อเรื่องว่าฟาร์ม
ค่ะ
ติดต่อไปที่ไหนอะ
ติดต่อที่ไหน
Facebook ค่ะทนายโรสลุยด้วยกันหรือโทร 0912998241 ค่ะ
อ๋อ
รับ 20 ชั่วโมงพออีก 4 ชั่วโมงขอนอนไม่เหมือนบางคนโทรไปข้ามวันแล้วค่อยโทรกลับ
โอ้ยน่ารักมาก อีกอาทิตย์หนึ่งโทรมา
บล็อกบล็อก
เออบอกเลย
บล็อก
ไม่ของมึงไม่ต้องบอกเบอร์นะเพราะคนกด search เจอแล้ว
ของผมเนี่ยโทรได้ตลอดเวลา
ไม่ต้องไม่ต้องเราคุยเรื่องอื่นดีกว่า
ของผมนี่ 24 ชั่วโมงเนี่ย
คุยเรื่องอื่นคุยเรื่องอื่นเมื่อกี้อะไรนะไม่น้อง
เสียเวลา
ขอนอน23ชั่วโมง <laughs> รับชั่วโมงหนึ่งแต่เมื่อกี้ขอแก้ข่าวที่น้องบอกว่าสั้นเล็กอะไรเงี้ยจริงๆพี่อยากจะบอกรถว่า
ว่า
ถึงแม้พี่จะเล็กสั้นนะแต่พี่พูด
เฮ้ย ไม่ต้องแล้วพอแล้ว
กับรถได้เลยว่า
พอ
พี่
ตัดพอ
มีความ